ผีมันมี3ตัว ตัวแรกคือผีโลภ ผีโกรธตัวที่สองคือผีตัวที่สามคือผีหลง ผีโลภกับผีโกรธเนี่ย เราเลิกง่าย เพราะมันเป็นสิ่งที่อารมณ์เรารู้สึก มันเห็นชัด แต่ว่าผีหลงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผีที่คนมองข้ามเยอะ ถ้าเทียบกับใจเราเป็นประตูบานใหญ่ๆบานหนึ่ง ผีโลภเดินเข้ามา ขอเข้าหน่อย ใจห้ามได้ ก็ห้าม ผีโกรธเดินเข้ามา ก็ปิดประตูใส่ใช่ไหมผีโกรธเดินเข้ามา ไม่เอา เราไม่ให้ผีโกรธเข้ามา ปิดประตู ผีหลงเดินเข้ามา ปิดประตูเหมือนกัน ผีหลงบอกว่า เรามีสิ่งนี้ให้นะ ความสนุก ความบันเทิง ความอร่อย ความรู้สึกดี ความมีความสุข เป็นการติดสินบน เป็นผีที่รู้จักการติดสินบน มีตัวเดียว แล้วประตูบานนั้นก็เลยเปิดให้ผีเดินเข้าไป และอย่างก็คือชื่อมันไม่ค่อยน่ากลัว คนมองข้ามเพราะฉะนั้นผีตัวนี้ก็เลยมีโอกาสที่จะทำลายชีวิตของคนหลายๆคนมามากมายแล้ว เนื่องจากการหลง การที่เราฝึกให้มีสติเนี่ย จะทำให้เรารู้สึกตัวได้ดีที่สุด ถ้าเราไม่มีสติ ผีโกรธมีหมามาเราก็ตีหมา เพราะโกรธหมามันเห่า ผีโลภเห็นกระเป๋าตังค์ก็หยิบ ผีหลง เดินไปเรื่อยๆ หลงกับความสวยงาม ไม่เห็นทางที่อันตราย ก็เดินล่วงตกน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีสติ ผีทั้ง3ตัวก็จะมาทำร้ายชีวิตเรา แม้เสี้ยววินาทีก็สามารถเสียชีวิตหรือว่าในเป็นสิ่งที่อันตรายได้ เพราะฉะนั้นก็คือเราต้องฝึกจับผี เพื่อให้เราได้รู้ว่าตอนให้เราฝึกว่าเราจะมีสติตลอดให้เราไม่ให้ผีตัวไหนมาครอบงำ